สวัสดีครับ ทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวซีกุนหนิงซาน ชมความงดงามของขุนเขาสี่ดารุณี เที่ยวชมอุทยานระดับ 4A ของจีน ช่วงเฉียวโกวัลเล่ เที่ยวชมเมืองย่านธุรกิจเล็กๆ เมืองจื้อหลง สัมผัสอากาศหนาวติดลบ จิบชาจีน ชิมเหล้าดองผลไม้
อันเนี้ยทีเด็ดสุดไอ้น้อง
เหล้าดอง
ใช่
ทำไมอยู่ที่ไม่ได้ยินเสียงตดตลอดเลยวะจอกใหญ่ๆเลย
เพราะขึ้นที่สูงลมมันดัน
กินน้ำแอปเปิลดองแอปเปิล
เหม็นเลย
เป็นไง
แอปเปิล
ไม่มันอยู่ในที่เทค เรียกมันออกยากอ่ะ
กูดกูด
ไหนวะ
และความสนุกอีกมากมาย แต่ไฮไลท์ของทริปนี้คือเดินป่า ปีนภูเขาน้ำแข็ง และสิ่งที่ไม่คาดคิด
เฮ้ย รอไงหลังเด้อ ทำเป็นที่ทำเป็นที่เฮ้ยนั่นนี่นั่นนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่สุดพิเศษในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่มีพวกเขาเหล่านี้ ไปติดตามชมกันครับกับ Boy Next Day in China
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โลเช็คอินของแอร์เอเชียนะครับ ขณะนี้กำลังเช็คอินจะเดินทางไปสู่ เมืองเฉิงตูประเทศจีนนะครับ ไปปีนภูเขาน้ำแข็งกัน เดี๋ยวไว้มารอชมกันครับ ว่าทริปนี้จะมันแล้วก็สนุกแค่ไหน ประเดิมเลยครับ ซื้อน้ำหนักกระเป๋ามา 20 โล น้ำหนักเกินไป 0.6 20.6 กิโล แต่ยังง่ายอยู่
ทริปนี้เริ่มต้นด้วยการเดินทางจากสนามบินดอนเมือง กรุงเทพ สู่สนามบินเทียนฟู่ เมืองเฉิงตูประเทศจีนครับ ซึ่งเป็นสนามบินใหม่ของเมืองเฉิงตู ผมใช้บริการสายการบินแอร์เอเชียมาครับ ซึ่งจะมี flight บินแค่ flight เดียวต่อวันนะครับ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงจากไทยถึงสนามบินเทียนฟู่ เวลาที่จีนจะเร็วกว่าที่ไทยอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ การเดินทางไปจีนครั้งนี้ ผมยังต้องยื่นขอวีซ่าเป็นแบบปกติอยู่นะครับ แต่ตามที่ทางรัฐบาลไทยประกาศมาว่าจะมีการฟรีวีซ่าไปจีน เริ่มในวันที่ 1 มีนาคมนี้ ถ้าเกิดขึ้นจริงก็เป็นข่าวดีมากๆครับ และสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากแนะนำเลยก็คือเมืองเฉิงตูครับ มีครบทุกรูปแบบทั้งท่องเที่ยวแบบธรรมชาติและเที่ยวแบบในเมืองเฉิงตู ซึ่งมีความเจริญแล้วมากๆครับ แต่รอบนี้ผมเน้นไปเที่ยวแบบธรรมชาติที่สวยๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ติดตามดูให้ครบทุก EP นะครับ แล้วคุณจะรู้จักจีนมากขึ้น
เข้าที่นั่งก่อนนะครับ3 ชั่วโมงครับจากกรุงเทพ ประเด็นนั่งตรงกลาง นั่งไปเลย 3 ชั่วโมงเวลาที่จีนห่างกับที่ไทยประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ไปถึงนู่นก็ประมาณตี 2ของที่นู่นพอดี ก็ตี 1บ้านเรานะครับ เดี๋ยวจะ warp นะครับ warp ไปเจอที่สนามบินเฉิงตูเลย ตอนนี้ landing ที่สนามบินเฉิงตูประเทศจีนเรียบร้อยแล้วครับตี 2 ตี 2ของที่นี่ตี 2ของที่นี่แต่ว่าเป็นเวลาประมาณตี 1ของบ้านเรานะครับ สิ่งแรกที่ทำก็คือนั่งรอรถ รถจะมาประมาณ8 โมงเช้า ก็หลับรอไปครับ ตอนนี้ หิว ได้มาม่าจากพี่เขามา นั่งโซยรอไปก่อน นั่งรอนอนรอจนกว่าจะเช้ารถมารับ แล้วพอขึ้นรถแล้วจากสนามบินไปเมืองที่จะไปพักก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมง ราวๆ5 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงมั้งครับ นั่งรอนอนรอกิ้งกับพื้น รอรถมารับ รอจนกว่าจะ8 โมงเช้ามา8 โมงเลย ตอนนี้ก็ตี 3ตี 4ของที่นี่ ตี 4ของที่นี่นะ รอรถมารับเพื่อจะเดินทางไป เมือง อะไรก็ไม่รู้เรียกยากๆแต่รู้ว่าจากสนามบินไปมากกว่า 5 ชั่วโมงแน่นอน ง่วงแล้วตอนนี้เริ่มง่วงแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันข้างนอกหนาวมาก ดูนอนกันนะครับ ที่นอนวิวหลักล้านในสนามบินเฉิงตูประเทศจีนนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้าของที่นี่นะครับ 6 โมงเช้าบ้านเรานะครับ ทุกคนก็ยังนอนหลับกันอยู่นะครับ ผู้คนก็เดินไขว่ไปมา
วันนี้เราจะเดินทางจากสนามบินเทียนฟู่ด้วยรถบัสไปเมืองจื้อหลง ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ในมณฑลเฉิงตู และอยู่บนความสูงประมาณ 3,200 เมตร ห่างจากสนามบินเทียนฟู่ไปราวๆ 6 ชั่วโมงครับ
ฝั่งนี้ยังไม่มีคนนั่งใช่ไหมครับ
ขึ้นรถแล้วครับทุกคนนักท่องเที่ยว ออกเดินทางได้ พร้อมมาก 6 ชั่วโมงนะครับ สรุป กว่าจะถึงก็ เย็นพอดี
เฮงรวยๆเฮงรวย
ค่ะ มีอะไรไม่ต้องเรียกเบียร์นะ ภาษาจีนอะเรียกน้องซอง แล้วก็
อย่าใช้คำยากเกินไปนะครับ คือเราซื้อไปหมดแล้ว
ที่นี่คือที่ไหนนะ ไม่รู้ ที่นี่คือที่ไหนนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไหนนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน
ที่นี่คือที่ไหนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ครับว่าที่นี่คือที่ไหน รู้แค่ว่าเป็นจุดพักรถมอเตอร์เวย์ระหว่างทางจากเมืองเฉิงตูไปเมืองจื้อหลงครับ เริ่มออกเดินทางกันต่อครับ สักพักมีแวะจอดเข้าห้องน้ำระหว่างทางอีกรอบ และเป็นตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยครับ
บ้านพี่สองหลังสาม
กันล่ะไทยกันล่ะ
กันเลย
กัน
干头，
กันเหอเท้า
干头，
เขาบอกกินได้เลยไหน
这个是动过的，他们动过。
จอดข้างทางครับ มันคือลูกวอลนัทครับทุกคน ชิมลูกวอลนัท มีร้องเพลงโชว์ด้วย
毛主席就是那精神的太阳，我们迈步走在社会主义幸福的大道上，哎，把那嘿。
คุณลุงอารมณ์ดีจัดอะร้องเพลงโชว์ด้วย โชว์นักท่องเที่ยวอะอร่อยไหมรสชาติเป็นไง
ยัง
อร่อย เมื่อกี้ก็ไม่ได้ให้ชิม นี่เดี๋ยวขอพี่คิงให้ชิม
ไม่อร่อยไม่อร่อย
พี่คิงให้น้องชิมหน่อย
ไม่อร่อยพี่ไม่อร่อยไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปขี้ดีกว่า
ถั่วดิบนี่ครับ ตอนนี้ ยืนลุมวอลนัทกัน ไม่รู้จักเหมือนกันไม่เคยเห็นเหมือนกัน ลูกมันจะกลมๆแบบนี้
ไปดูแต่ชาลีชัปปินที่ไอ้กระรอกมันเคาะ
แบบนี้ครับ
เออไม่ใน
แล้วก็
ไอเอก
แกะออกมาแล้วมันจะได้เป็นอย่างนี้
ไอเอกกระรอกนั่นแหละ
ชิม
ไอ้กระรอกตัว
ไม่ใช่ถั่วดิบอะ ถั่วที่มันยังไม่สุก
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ กึ่งมะพร้าวกึ่งถั่ว เหมือนเนื้อมะพร้าวกับเนื้อถั่วรวมๆกัน อร่อยดีครับมันๆอร่อยดีมันๆกึ่งมะพร้าวกึ่งถั่วมันๆอร่อย นั่งมาประมาณ กี่ชั่วโมงแล้ว สี่ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งน่าจะถึงปลายทางแล้วครับเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะรวม6 ชั่วโมง
ยอดเขาอ่ะ
ถึงเมือง Rilong ระหว่างทางก็จะมีแบบภูเขาลำธารนะครับ แล้วก็ น้ำเริ่มกลายเป็นน้ำแข็งบ้างแล้วนิดหน่อยแล้วครับทุกคน เมือง Rilong สำเนียงไม่ได้เลย Rilong นะครับ อยู่ที่ความสูงประมาณ 3,200 เมตร บ้านของชาวบ้านที่นี่ เป็นร้านอาหารเลย อาหารพื้นบ้านอร่อยดีครับ อิ่มแล้ว เดี๋ยวไปพัก แล้วก็เย็นๆหน่อยจะพาไปเดิน ดูตลาดแถวๆนี้สักประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ตอน
ไอ้น้อง
เหล้าดองเหรอ
ใช่ใช่มันคือเหล้าขาวดอง
เราดองแล้ว
ดองผลไม้
นี่ ผลไม้ชื่อ
มันคือยาดองเหล้าไงในเนี้ย
มึงเรียกเป็นบอมหลงเลยนะ
ให้ชิมแค่ไหนอ่ะ
ใช่
ทำไมอยู่ที่ไม่ได้ยินเสียงตดตลอดเลยวะ
จอกใหญ่ๆเลย
อะไรขึ้นที่สูงลมมันดัน
กินน้ำแอปเปิลดองแอปเปิลหมัก
เป็นไง
แอปเปิลหมัก
เหมือนตด
ไม่มันกุ่นอยู่ในฮิตเทคเรียกมันออกยากอ่ะ
กูดกูด
บ้านช่องของเขา ออกแนวเหมือนก็คล้ายๆเนปาลนิดๆเหมือนกันนะเนี่ย ที่เห็นมีแดดแล้วก็ต้นไม้แห้งๆแบบนี้ แต่หนาวอ่ะ มันจะไม่หนาวแต่หนาวอ่ะ ถึงแล้วนะครับตรงนี้ เป็นชุมชน ย่านเมืองรื่อหลง รื่อ ยื่อหลง รื่อหลง นะครับเป็นชุมชนเล็กๆ มีประชากรน้อยๆ ชุมชนที่เงียบสงบ ท่ามกลางหุบเขา มีบรรยากาศที่ เย็น มีลมและก็สงบ ดูบรรยากาศครับ เดินมาได้ประมาณ1 กิโลได้แล้ว เหนื่อยอยู่เอาเรื่อง เดินเพื่อปรับ สภาพร่างกาย ก่อนที่เราจะไปปีนภูเขากัน ไปชมบรรยากาศตึกราบ้านช่องของเขา ว้าวมีความสวย ความเป็นจีนคลาสสิกจีนสมัยดั้งเดิม นี่นะครับ ตรงนี้ผมอยู่ที่ Flavor Street Flavor Street เมืองยื่อหลง ให้ดูบรรยากาศเมืองครับ สภาพตึกราบ้านช่องจะประมาณนี้ เป็นเมืองเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับสไตล์ จริงๆออกกึ่งๆแบบ จะว่าไปก็เหมือนทิเบตเล็กๆนะครับ เนี่ย ดู ถนนฝั่งนี้ วันนี้เราแค่ เดินชมเมืองเฉยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นฟรีสไตล์อีกประมาณ1วันแต่ว่าจะมีซ้อมเล็กๆซ้อมปีนเขานะครับแล้วก็ วันที่3 4 5ถึงจะปีนอย่างจริงจัง เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับ ค่อยไป ชมกันว่าระดับความยากง่ายจะประมาณไหน แต่วันสองวันนี้ก็คือชมวิวชิวๆในเมืองกันก่อนแล้วกันนะครับโอ้นี่นะครับ ทุกคนดูภูเขาลูกนี้ ธารน้ำแข็งนี่ไหลลงมา แข็งจนกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วตอนนี้ธารน้ำไม่ใช่ธารน้ำแข็ง เนี่ย ตรงข้างหน้า ตรงข้างหน้าผมธารน้ำ ไหลลงมากลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว เดินปรับสภาพร่างกายจนเย็นแล้วตอนนี้ อากาศเริ่มหนาวติดลบ ตอนนี้น่าจะติดลบได้แล้วเนาะ เริ่มติดลบลงแล้วอะครับ เย็นลมแรง เย็นจะเยือก
วันนี้จะ-10
ดูบรรยากาศข้างหน้า เริ่มมืดเย็น เดินกลับที่พักนะราวๆประมาณกิโลกว่า หนาวมากถึงที่พักแล้วครับทุกคน ผมพักที่นี่คืนนี้เดินกลับมาถึงแล้ว พออากาศเย็นๆมันเดินเป็นกิโล2กิโลมันก็ไม่ได้เหนื่อยมากเท่าไหร่นะครับ แต่ที่พักแบบ โอเคเลย ไม่แพงด้วยครับที่นี่ ชื่ออะไร <laughs> ไม่รู้ อ่านไม่ออก นี่นะครับพักที่นี่อะ ดูบรรยากาศ แต่เป็น local นะที่นี่ เนี่ย ถึงนี้เลย มีความชิล ได้เวลาดื่มด่ำกับบรรยากาศความหนาว หนาวแบบโหดๆ หนาวจัดๆ นี่ฮาว นี่ฮาว เป็นไงบ้างอากาศเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้1แล้วครับ-1
-1แล้ว
-1
ลบลงไปแล้ว
ยัง1แล้วอาทิตย์ยังไม่ตกดีนี้1แล้วนะครับ
มีตู้ฮู้ตู้ฮู้อย่างนี้ตู้ฮู้
อ๋อตอนนี้1องศา
-10แน่นอนครับ
เริ่มเย็นแล้วเย็น ลบหลายอยู่วันนี้มี-10 10 ถึง 15ไม่แน่นะ ถ้าหิมะตกด้วยนะครับ หนาวจริงหนาวจัง ขอตัวทานอาหารข้าวก่อนครับ และค่ำนี้ผมไม่ได้ไปทานอาหารค่ำครับ เนื่องจากสภาพร่างกายน็อกด้วยอาการ AMS ใน EP ต่อไปจะมาเล่าให้ฟังครับว่าอาการนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Boy Next Day เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันๆของผมก็งี้แหละ
See you next day on Boy Next Day Channel.